อ่ะเราเรียนออนไลน์ครั้งที่ สิบสาม นะครับ ก็จะเป็น สิบสาม งานแล้วก็ สิบสาม การเช็คชื่อ ขั้นต้นก็ให้พวกเราแคปหน้าจอเช็คชื่อให้ครบนะครับ อย่าให้มันขาด ส่วนแบบฝึกหัดก็เดี๋ยวค่อยทยอยทำขั้นต้นนี้ใครยังไม่เช็คชื่ออะไรเลยก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังแล้วก็แคปหน้าจอเช็คชื่อนะครับอ่ะออนไลน์ครั้งที่ สิบสาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแยกสารเหมือนกัน คราวนี้เรามาดูที่ว่าเราจะแยกด้วยวิธีอะไร เราเรียนไปแล้ว สามสี่ วิธีนะครับ มาดูว่าวันนี้เราจะเรียนด้วยวิธีอะไรอ่ะเราเห็นพืชต่างๆเหล่านี้ แล้วเราคิดถึงเราจะแยกสารอะไรดี เราเห็นอะไรบ้างนะครับ อันแรกเป็นใบเตย ใครรู้จักครับสีม่วงตัวนี้
อัญชัน
อ่า นี่คืออัญชันอัญชัน
อัญชัน
อัญชัน เป็นเม็ดดำๆกับเม็ดขาวๆเนี่ยอะไร
งาขาวงาดำ
งาขาวงาดำ อ่างา ถูกต้องครับ งา อ่า อันถัดต่อมาคืออะไรครับ ผักอะไรเนี่ย
ผักบุ้ง
รู้จักเออ ผักบุ้งก็ตอบช่วยครูหน่อย ตอบช่วยครูหน่อย อันนี้คืออะไรครับ นี่นี่
โอ้โหเหมือนเหมือนฝรั่งเหมือน
ฝรั่ง
ขิง
กับครัวซองเลย
อาขิง อ่า ต่อมาข้างล่างคืออะไรครับ รู้จักทุกคน
มะกรูดครู
กระเทียม
อ่ามะกรูด
มะกรูด
อ่ามะกรูด มะกรูด
ใบชา
อ่า ใบชาครับ เด็ดเอายอดมา อันนี้ก็อะไร
เทียม
เทียมเหรอ
กระเทียม อ่า แล้วสุดท้ายอันข้างบนที่เราติดกันไว้อันนี้คืออะไร
หัวหอมอ๋อกระเทียม
ไอ้พวกเนี้ย ดอก
ดอกไม้ป่ะ
ดอกอะไร ดอกอะไร เก๊กฮวย รู้จักเก๊กฮวยไหม ดอกเก๊กฮวย
อ๋อ
เออ ดอกเก๊กฮวยนะครับ
หัว
พืชเหล่านี้มันก็จะมีสรรพคุณต่างๆ มีสี มีกลิ่นของมันออกไป ดูซิวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ คราวนี้เขาเขาเอาสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นเครื่องดื่ม มาทำเป็นผง มาทำเป็นน้ำมันก็ได้นะครับ ใช้เป็นเครื่องดื่มนะ เขามีวิธีการทำ มีวิธีการแยกสารที่อยู่ในพืชเหล่านี้ยังไง สิ่งเหล่านี้เขาแยกด้วยวิธีอะไร อ่ะ เรามาดูครับ เราจะแยกเกี่ยวกับอะไรนะครับ อ่ะ ก็คือครั้งที่แล้วนะครับ เราเรียนเกี่ยวกับการแยกสารด้วยวิธีโครมาโทกราฟีแบบกระดาษใช่ไหม เรารู้มาแล้วว่าสารที่ต้องการแยกเนี่ย แล้วก็สารที่เจือปนเนี่ยต้องละลายได้ สองสารเนี่ยต้องละลายได้ แล้วก็ละลายที่แตกต่างกันในตัวทำละลายด้วย ซึ่งครั้งที่แล้วตัวทำละลายก็คือมีน้ำกับมีเอทานอล สารสีเขียวกับสารสีดำที่เราจุดลงไปเนี่ยละลายในสารละลายไหนได้ดีที่สุดครับครั้งที่แล้ว
น้ำ
อ่าละลายในน้ำได้ดีใช่ไหมครับ อ่าสารครั้งที่แล้วเราจะเห็นว่าสารมันขึ้นไปได้รวดเร็วแล้วก็แยกชั้นสีได้ชัดเจน ก็คือในส่วนของน้ำที่เป็นตัวทำละลาย สมบัติเรื่องการละลายเนี่ยสามารถนำมาใช้ในการแยกสารจากส่วนต่างๆของพืชได้หรือไม่ วิธีโครมาโทกราฟีนะครับ วิธีแยกสารโครมาโทกราฟีแบบกระดาษเนี่ยใช้แยกสารที่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วบนกระดาษที่แตกต่างกันนะ ก็คือเราก็จะเห็นว่าแต่ละระดับเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วที่แตกต่างกัน แล้วก็เราหาค่าค่าหนึ่งในการเคลื่อนที่คือค่า อาร์ เอฟ จำได้ไหมครั้งที่แล้วอะที่เราได้คำนวณนะครับหาค่า อาร์ เอฟ นะสารที่ต้องการแยกนะครับละลายสารที่เจือปนละลายได้แตกต่างกันในตัวทำละลายนะคราวนี้ครับเราจะมาแยกสารที่อยู่ในพืชเหล่านี้เราจะมาแยกสารที่อยู่ในพืชที่เราเห็นที่เราเห็นต่างๆเนี่ยพวกสีของใบเตยพวกสีอัญชันพวกนี้นะครับกิ๊กฮวยพวกนี้นั่นได้คิดว่าเราสามารถนำสมบัติการละลายนะสมบัติการละลายนะครับนำมาใช้ในการแยกสาร ออกจากส่วนต่างๆของพืชได้หรือไม่ที่ถามไปนะครับ แล้วก็ถ้าแยกถ้าแยกสารออกมาได้จากส่วนต่างๆเนี่ยของพืชจะทำได้ไหม โดยใช้สมบัติการละลายของสาร และจะใช้ส่วนไหนของพืชมาแยกนะครับ
ได้
คิดว่าได้นะ แล้วแล้วเอาจะเอาส่วนไหนของพืชมาแยกครับหัวหน้าจรัญพงศ์
ได้
บุญยรัตน์
ดอก
อ่าแยกเอาดอกอะไรส่วนไหนอีกเคยเห็นเขาเอาสารไหนมาแยกบ้างนะครับ
ใบ
ใบอ่ะดอกใบ ก็จะเห็นครับอ่ะใบเตยอย่างเงี้ยเราเราเอาสารอะไรในใบเตยมา เราเอาอะไรสารอะไรในใบเตยเก๊กฮวยอย่างเงี้ยนะครับ ผลของมะกรูด ผักบุ้งหรือว่าดอกอัญชัน นะครับอ่ะคราวนี้ครับทำอย่างไรถึงจะแยกออกมาได้ ทำอย่างไรถึงจะแยกสารพวกนี้ออกมาได้เราก็จะเห็นว่า ใครเคย หั่นหั่นกระเทียมไหมมีหั่นกระเทียมไหม
ไม่มีไม่เคย
เคยหั่นกระเทียมไหม
ไม่เคย
อ่า
ไม่ยุ่งกับกระเทียม
อ่าหรือว่าบด บดข่าบดตะไคร้อย่างเงี้ยหรืออ่าใครเคยรู้จักใบยะนางไหม
ไม่รู้จักอะครู
อ่าขยี้ใบยะนางอะไรเงี้ยหรือว่าตำพริกก็ได้
ใบแล้วนะครูใบแล้วนะครู
ใบยะนางรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
อ๋อ
ใบยะใบยะ
ครู
หนูรู้จักครู
นาง อ่ะไม่รู้จักแล้ว <laughs> คือเราเอามาขยี้ขยี้อ่าเอามาขยี้ขยี้แล้วก็มันจะออกเป็นสีอะไรใบยะนาง
หนูรู้จักครูหนูรู้จัก ใช่ ออกเป็นสีเขียว
สีอะไร เออสีเขียวเข้มๆเลยอย่างงี้ครับก็มาใส่ในแกงเห็ดแกงอะไรเงี้ยอ่าแกงหน่อไม้
ใช่ แม่ทำครู
ใช่อ่านะครับหรือแม้แต่การตำพริกพวกนี้นะครับคือมันจะมีพอเราหั่นหรือเราบดหรือเราใช้ในการตัดเนี่ยมันจะมีทั้งสีที่ติดออกมาด้วยหรือว่าแม้แต่ทั้งกลิ่นที่เราได้กลิ่นใช่ไหมอ่านะครับสิ่งเหล่านี้คือจะเป็นสารสารพวกนี้อยู่ในพืชเหล่านั้นนะครับในการทุบการหั่นการบดหรือการเด็ดการฉีกส่วนต่างๆของพืชเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ได้กลิ่นบางครั้งก็จะเห็นสีของพืชสีที่มันอยู่ในพืชนั้นออกมาติดอยู่ภาชนะด้วยนะครับแสดงว่าเราเนี่ยสามารถทำให้ส่วนต่างๆของพืชเนี่ยขาดโดยการบดการหั่น หรือทำให้มีขนาดเล็กลงแล้วใช้ตัวทำละลายที่เหมาะสมนะครับแล้วใช้ตัวทำละลายที่เหมาะสมสีหรือกลิ่นของพืชนั้นก็จะแยกออกมาได้ คราวนี้ครับการที่ทำให้สารต่างๆมีขนาดเล็กลงการตัดการฉีกการหั่นแล้วเนี่ย เราก็จะทำเอาตัวละลายครับเอาตัวทำละลายมาละลายสารเหล่านี้ให้ออกมา ซึ่งตัวทำละลายก็มีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นน้ำมันเป็นอ่าแอลกอฮอล์เป็นเอทานอลเมทานอลพวกนี้ นั่นคือตัวทำละลายนะครับเช่นเดียวกันครับเราก็หาตัวทำละลายชนิดหนึ่งที่เหมาะสมกับสารที่เราต้องการแยกออกมามาทำกับพืชนะครับมาผสมกับพืชมาให้ให้ส่วนต่างๆของพืชที่เราฉีกเราเด็ดเราหั่นเนี่ยเอามาใส่ในสารละลายนั้นนะครับ สารที่เราต้องการมันก็จะแยกออกมา ซึ่งวันนี้ครับเราจะเรียนในส่วนของวิธีการแยกสารด้วยการสกัดด้วยตัวทำละลาย การแยกสารวิธีสกัดด้วยตัวทำละลาย คราวนี้ครับจะมีกิจกรรมการทดลองเหมือนเดิมครับวันนี้เราจะสกัดสารด้วยตัวทำละลายสกัดสารที่อยู่ในพืชนะครับสกัดสารที่อยู่ในพืชจากที่เราเห็นเราเห็นพืชอะไรครับ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งผักบุ้ง
เออถูกต้องครับผักบุ้งเก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะเรามาดูอุปกรณ์ครับ หนึ่งครับผักบุ้งจีนครับสองสารละลายเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามน้ำสี่หลอดทดลองขนาดใหญ่ต่อมาหลอดทดลองขนาดเล็กแล้วก็จุกยางเบอร์สิบต่อมาก็เป็นบีกเกอร์ขนาดหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับหลอดหยดสารปากคีบนะครับกระบอกตวงสิบลูกบาศก์เซนติเมตรกรรไกรที่วางหลอดทดลอง อ่าจานเพาะเชื้อแท่งแก้วคนสารแล้วก็แว่นตานิรภัยนะครับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้อ่ะต่อมานะครับ จากนี้ไปการทดลองนะครับเราต้องสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบความเข้มของสี ความเข้มของสีสารละลายเมื่อใช้ตัวทำละลายต่างชนิดกันอ่ะตอบครูได้ไหมว่าเราใช้ตัวทำละลายอะไรครับครับ
น้ำกับเอทานอลปะ
ถูกต้องครับสารละลายสารที่เราใช้ตัวทำละลายก็คือน้ำกับเอทานอลฉะนั้นนะครับเราจะสกัดผักบุ้งสารที่อยู่ในผักบุ้งด้วยน้ำกับเอทานอลโอเคนะ หน้าที่ของเราก็คือเปรียบเทียบความเข้มความเข้มของสีสารละลายก็คือดูว่าสารละลายของน้ำเนี่ยมีสีเป็นยังไงสารละลายของเอทานอลมีสีเป็นยังไงแล้วบันทึกผลนะครับ อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งครับเราก็นำผักบุ้งมาทำอะไร แล้วก็ทำให้มันมีขนาดเล็กลงนั่นเองโอเคไหมสารที่เราต้องการนะครับทำให้มีขนาดเล็กลง อ่ะเขาก็นำใบผักบุ้งเนี่ยมาตัดครับตัด เด็ดก่อนเด็ดออกมาปุ๊บเด็ดแต่ใบมันออกมาแล้วก็ตัดให้มีขนาดเท่าๆกันตัดตัดตัดนะครับตัดตัดใส่ในใส่ในจานเพาะเชื้อนะครับตัดลงไปจากนั้นครับใช้ปากคีบคีบลงไปในหลอดทดลองขนาดใหญ่ทั้งสองหลอดนะครับเรามีอยู่สองหลอดนะครับหลอดทดลองขนาดใหญ่นะใส่ให้เท่าๆกันทั้งสองหลอดนะครับอ่า ใส่ลงไปนะครับจากนั้นครับเทน้ำลงไปในกระบอกตวงห้าลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเทน้ำน้ำเป็นตัวทำละลายน้ำเป็นตัวทำละลายอ่าเช่นเดียวกันครับก็เทลงไปในกระบอกตวงอีกห้าลูกบาศก์เซนติเมตรในส่วนของเอทานอลเอทานอลก็เป็นตัวทำละลายตัวที่สองนะครับจากนั้นครับเราก็จะได้สารละลายที่เป็นน้ำกับเอทานอลนะครับน้ำกับเอทานอล ต่อมาครับนำหลอดทดลองที่หนึ่ง ใส่น้ำลงไป หลอดทดลองที่หนึ่งใส่น้ำลงไปแล้วก็ทำการเขย่าปิดจุกให้เรียบร้อยเขย่าเขย่านะครับอ่าใส่น้ำลงไปในหลอดทดลองที่หนึ่งนะครับที่มีใบผักบุ้งอยู่ แล้วก็ทำการเขย่าเขย่าเขย่าปิดจุกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เก็บวางไว้ที่เดิมเขย่าประมาณสองนาทีเขย่าไปเรื่อยนะครับประมาณสองนาที เช่นเดียวกันครับนำสารละลายเอทานอล ใส่ในหลอดทดลองที่สอง นะใส่ในหลอดทดลองที่สองนะครับแล้วก็ปิดจุกแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านะครับเป็นเวลาสองนาที อ่าแล้วก็สังเกตครับหลอดที่หนึ่งหลอดที่สองนะครับ จากนั้นครับเรานำหลอดทดลองที่หนึ่ง หลอดทดลองขนาดใหญ่ที่หนึ่งเนี่ยมาดูดเอาสารนั้นออกมาดูดเอาสารละลายที่ ที่ทำการเขย่านั้นไว้แล้วเนี่ยดูดออกมา แล้วก็ไปใส่ลงไปในหลอดทดลองขนาดเล็กนะครับใส่ลงไปในหลอดทดลองขนาดเล็ก อ่ะนี่นี่คือ สารที่ได้จากหลอดทดลองขนาดใหญ่นะครับที่น้ำเป็นตัวทำละลาย ที่น้ำเป็นตัวทำละลาย ต่อมาครับหลอดที่สอง หลอดทดลองขนาดใหญ่ที่สองก็ดูดเอาสารที่อยู่ในน้ำออกมาเหมือนกันครับที่เป็นสารละลายเอทานอลเนี่ยละลายอยู่ ดูดออกมาแล้วใส่ในหลอดทดลองขนาดเล็กหลอดที่สองครับ อ่ะสีของหลอดที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราเห็นความแตกต่างยังไงบ้างอ่ะคุยกันสิเราเห็นความแตกต่างยังไงบ้างนะครับ
ความเข้มของสี
ความเข้มของสีอ่ะของสารละลายน้ำแล้วก็เอทานอลสารละลายไหนมีความเข้มสีมากกว่ากันครับ
ฝั่งขวาเข้มกว่า แต่ตอนนี้งงอยู่ว่าขวาเนี่ยคือน้ำหรือเอทานอล
อ่ะหลอดที่หนึ่งเนี่ยเล็กเล็กหนึ่งเนี่ยเล็กหนึ่งเนี่ยคือมาจากใหญ่หนึ่งมาจากใหญ่หนึ่งใหญ่หนึ่งก็คือน้ำสารที่ได้จากใหญ่หนึ่งเนี่ยเราเราทดลองใหญ่ที่หนึ่งเนี่ยก็เอามาใส่ในเล็กหนึ่งฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นสารละลายอะไรครับ
สารละลายใน้
นำ
น้ำเออ
น้ำ
หลอดที่สองเนี่ยมาจาก
โอเค
ใหญ่สองใหญ่สองคือหลอดทดลองใหญ่อันที่สองที่เราใส่อ่าสารละลายเอทานอลลงไปอ่าเขย่าเขย่าเรียบร้อยเสร็จปั๊บเนี่ยดูดดูดเอาสารที่อยู่ในหลอดทดลองที่สองเนี่ยมาใส่ในหลอดทดลองขนาดเล็กที่สองก็คือตัวเนี้ยเล็กสองฉะนั้นเนี่ยสารละลายตัวนี้เป็นของอะไรครับ
เอทานอล
อ่าเอทานอลเอทานอลฉะนั้นเนี่ยสารความเข้มของสีที่ได้ของสารละลายทั้งสองตัวเนี่ยใครมีความเข้มมากกว่ากันครับ
เอทานอล
ถูกต้องครับเอทานอลมีความเข้มมากกว่าแสดงว่าสารที่ออกจากใบผักบุ้งเนี่ยด้วยตัวทำละลายทั้งสองอย่างเนี่ยตัวทำละลายไหนทำให้สารที่อยู่ในผักบุ้งออกมาได้ดีกว่ากันครับสารที่อยู่ในผักบุ้งอ่ะผักบุ้งสีอะไร
สีเขียว
เออผักบุ้งสีเขียวพอมันโดนตัดโดนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วตัวโดนตัวทำละลายทำละลายลงไปปึ๊บปรากฏว่าสารที่อยู่ในนั้นอ่ะออกมามากก็คือสีของผักบุ้งสารไหนทำให้สีของผักบุ้งออกมาได้มากกว่ากันครับ
สีเขียว เอทาเอ
เอทานอล
เอทานอลครับแสดงว่าน้ำเนี่ยละลายในผักบุ้งได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าสารในผักบุ้งไม่ค่อยออกมาแต่ในเอทานอลเนี่ยทำให้ผักบุ้งเนี่ยสารในผักบุ้งเนี่ยออกมามากเห็นไหมครับจากสีที่ได้อ่ะอันนี้คือเราเรียกว่าเป็นการสกัดโอเคครับสกัดด้วยตัวทำละลายโอเคอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตารางการบันทึกผลตอนนี้แคปหน้าจอไว้ด้วยนะเราต้องเอาไปตอบในแบบฝึกหัดนะครับซึ่งแบบฝึกหัดเนี่ยมันมีอยู่แล้วคำตอบอยู่ในสไลด์นี้หมดทุกอย่างเราแค่มาย้อนดูวิดีโอแล้วก็ตอบคำถามลงไปนะครับอ่ะเราจะเห็นว่าตัวทำละลายมีอยู่สองตัวก็คือมีน้ำกับมีสารละลายเอทานอลนะครับน้ำกับเอทานอลคราวนี้ครับลักษณะก่อนก่อนใส่ผักบุ้งนะครับก่อนใส่ผักบุ้งก็คือสารละลายทั้งสองเนี่ยก็คือเป็นใสไม่มีสีนะครับใสไม่มีสีหลังจากที่ใส่ผักบุ้งลงไปแล้วก็ทำการเขย่าเราก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยยังใสแล้วก็ไม่มีสีอยู่เหมือนเดิมแต่สารละลายเอทานอลเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสีเขียวใสนะครับเป็นสีเขียวใสเปรียบเทียบสารที่ได้จากตัวทำละลายเราก็จะเห็นว่าหลอดที่หนึ่งเนี่ยนะครับน้ำเป็นตัวทำละลายหลอดที่สองสารละลายเอทานอลเป็นตัวทำละลายอย่างที่เราคุยกันไปก็จะเห็นว่าเอทานอลเนี่ยทำให้สารที่อยู่ในผักบุ้งเนี่ยออกมาได้ดีกว่านะครับ
ทานอล
สิ่งที่ค้นพบจากกิจกรรมนะครับอย่าลืมแคปหน้าจอนะ เมื่อใช้น้ำนะครับ เมื่อใช้น้ำสกัดสีในผักบุ้งนะเมื่อใช้น้ำสกัดสีในผักบุ้งของเหลวที่ได้หลังจากการสกัดเนี่ยมีลักษณะใสไม่มีสีนะครับ เมื่อใช้น้ำนะ แต่ว่าเมื่อใช้สารละลายเอทานอลสกัดสีในผักบุ้งเนี่ยของเหลวที่ได้หลังการสกัดมีสีเขียวใสนะครับ พบว่าการใช้สารละลายเอทานอลเนี่ยเป็นตัวทำละลาย สามารถสกัดสีเขียวจากผักบุ้งได้ดีกว่าการใช้น้ำเป็นตัวทำละลายอ่าตรงตัวเลยอย่างที่ครูบอกไปนะครับ อ่ะความรู้ที่ได้จากวันนี้นะครับ ความรู้ที่ได้จากเรื่องนี้ที่เราเรียนไป เมื่อแยกสารจากส่วนต่างๆ ของพืชโดยใช้ตัวทำละลายเนี่ยสีจากพืชจะละลายออกมากับตัวทำละลาย ในปริมาณที่แตกต่างกันโดยขึ้นอยู่กับชนิดของตัวทำละลาย วิธีแยกสารที่ต้องการ โดยใช้ตัวทำละลายที่เหมาะสม เรียกว่าการสกัดด้วยตัวทำละลาย โอเคนะครับ สารสีที่เป็นองค์ประกอบของใบไม้มีหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นสารสีเขียว สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีน้ำตาล พวกนี้ถ้าเราต้องการสกัดสีเหล่านี้นะครับไปใช้ประโยชน์ เช่นการนำมาทำเป็นสีย้อมนำมาทำเป็นสีผสมอาหาร เราอาจต้องใช้ตัวทำละลาย เช่นพวกน้ำหรือสารละลายเอทานอล ละลายสารที่ต้องการออกมา ละลายออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ สีของตัวละลายก็จะต้องเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็ปริมาณที่สกัดได้นะครับ วิธีแยกสารโดยใช้ตัวทำละลาย สกัดสารที่ต้องการเนี่ยเรียกว่าการสกัดด้วยตัวทำละลายคำถามครับ การแยกสารโดยการสกัดด้วยตัวทำละลายเนี่ยเหมาะกับการแยกสารที่มีสมบัติอย่างไร การแยกสารนะครับโดยการสกัดด้วยตัวทำละลายเนี่ยเหมาะกับการแยกสารที่มีสมบัติอย่างไร ก็คือการแยกสารโดยการสกัดเหมาะกับสารที่ละลายได้ดีในตัวทำละลายที่เลือกใช้นะครับ เหมาะกับการแยกสารที่สามารถนะตอนนี้นะครับเหมาะกับการแยกสารที่สามารถละลายได้ดีในตัวทำละลายโอเคไหมถ้าเราต้องการแยกผักบุ้งแยกสารสีจากผักบุ้งเราต้องใช้ตัวทำละลายอะไรครับ
เอทานอล
อ่าเอทานอลนั่นเองนะครับอ่าเราใช้น้ำมันจะแยกได้ดีไหม
เอทานอล
ไม่ดี
อ่า
ไม่ดี
อ้าว
จะจะก็จะได้ไม่ดีเท่าเอทานอลนะครับนะฉะนั้นเนี่ยตัวทำละลายที่ควรนำมาใช้ในการสกัดหนึ่งนะครับละลายสารที่ต้องการได้มาก แต่ละลายสารที่ไม่ต้องการให้ได้น้อย คือสมมติว่าในในใบไม้นะมันมีหลายสารมากเลย เราเอาตัวทำละลายหนึ่งละลายสารนั้นอ่ะที่ต้องการให้ได้มากๆ ส่วนสารที่เหลือเนี่ยให้มันละลายได้น้อยนะครับ ต่อมาครับไม่ทำให้สารที่ต้องการเปลี่ยนไปเป็นสารใหม่นะถ้าเราต้องการสารสีเขียวเนี่ยมันต้องได้เป็นสารสีเขียว ไม่ต้องทำให้สารสีเขียวเนี่ยกลายเป็นสารใหม่นะครับ ต่อมาครับสามารถแยกสารสกัดออกมาจากสารละลายได้ง่าย บางครั้งเนี่ยในการสกัดเนี่ยเราก็ต้องใช้ความร้อนด้วย เพื่อให้สารอันนั้นออกมาได้ง่ายขึ้นนะในบางครั้งนะครับ อุณหภูมิก็มีส่วนสำคัญในการทำให้สารที่สกัดออกมาออกมาได้ดีกว่าเดิมเช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าอุณหภูมิมันมากเกินไปอย่างเงี้ยมันก็ทำให้สารที่เราต้องการเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะครับอ่า วันนี้ครับก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกใช้ตัวทำละลายที่เหมาะสมนะครับ มาสกัดก็อย่างที่บอกไปครับ ถ้าเราอยากจะจะสกัดสารสารหนึ่งในผักบุ้งในใบของผักบุ้งเนี่ยเราก็ต้องเลือกสารที่มันสกัดสารที่อยู่ในผักบุ้งออกมาได้นะครับ จะทำให้สารที่ต้องการได้เนี่ยปริมาณมากนะครับ ต้องการได้สารนั้นมีปริมาณมาก และไม่ทำให้สมบัติของสารเปลี่ยนไปนะครับ ต่อมาสารที่สกัดได้นะครับ ผสมอยู่ในตัวทำละลาย จึงต้องแยกตัวทำละลายออกไปด้วยวิธีการต่างๆ เช่นการระเหยแห้ง จึงจะได้สารที่ต้องการอย่างเงี้ยนะครับ คือบางทีนะครับเราสกัดสารออกมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นของเหลวนะครับ เราต้องเอาไปทำให้เป็นของแข็งหรือว่าทำให้เป็นสารที่ต้องการเอามาใช้ได้ง่าย เราก็ต้องไปทำแยกวิธีอื่นต่อนะครับ สกัดมาปั๊บแล้วก็แยกด้วยวิธีอื่นอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้สารนั้นได้สารที่ต้องการ ต่อมาครับ การสกัดของสารจากพืชเนี่ยให้ได้ไปมีปริมาณมากเนี่ยควรทำให้ชิ้นส่วนของพืชเนี่ยมีขนาดเล็กนะ ถ้าเราต้องการให้สารที่ออกมาได้มีปริมาณมาก เราจะทำต้องต้องทำให้ชิ้นส่วนของพืชน่ะมีขนาดเล็ก บางครั้งต้องใช้ความร้อนช่วยเพื่อให้สภาพการละลายได้ดีมากขึ้นนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะอ่ะก็จะเห็นว่าที่เราเรียนการแยกสารมาวิธีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการระเหยแห้งและการตกผลึกเนี่ยเราใช้แยกสารละลายที่เป็นของเหลว แล้วก็มีตัวละลายเป็นของแข็งนะครับ การกลั่นอย่างง่ายอ่าการกลั่นอย่างง่าย เราแยกสารละลายที่เป็นของเหลว ซึ่งมีตัวทำละลาย และตัวละลายมีจุดเดือดต่างกันนะครับ ส่วนโครมาโตกราฟีแบบกระดาษเนี่ยเราใช้แยกสารที่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วบนกระดาษที่แตกต่างกัน แล้วก็เหมาะกับสารที่มีปริมาณน้อยๆนะครับ ถ้าสารนั้นมีปริมาณน้อยเนี่ยเราก็แยกด้วยวิธีโครมาโตกราฟีแบบกระดาษ การสกัดด้วยตัวทำละลายนะครับ เราก็แยกสารที่ละลายในตัวทำละลายชนิดต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ โอเคนะครับคำถามนักเรียนหัวหน้าบอกครับเชิญเจอกัน
ไม่มี นักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพ
จุลเดชไม่ตอบแชทครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เก็บเก็บเก็บ